สรุปกิจกรรมประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ 30 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ โดยนางสาวกิติมาติระเศรษฐเสมา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานในส่วนภูมิภาคจังหวัดอำนาจเจริญ ครั้งที่ 4/2565 ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารอำนวยการ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายบุญตาสิริจันทร์ แรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานการประชุม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดอำนาจเจริญ ครั้งที่ 1/2565 เพื่อรับทราบแนวนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ณ ห้องประชุมพระมงคลมิ่งเมืองชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายสิริพันธ์ขุมด้วง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานการประชุม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกอาสาสมัครแรงงานดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ ชั้น 2 อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายบุญตาสิริจันทร์ แรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานการประชุม มอบหมายให้นางสาวอัมพวาบุญหาร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมออกหน่วยกิจกรรมให้บริการประชาชน ตามโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 กิจกรรมพัฒนาฝีมือบรรเทาความเดือดร้อนด้านอาชีพ หลักสูตรการก่ออิฐฉาปูน ระหว่างวันที่ 8-17 กุมภาพันธ์ 2565 โดยนำความรู้กฎหมายคุ้มครองแรงงานและกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้บริการแก่นายจ้างลูกจ้าง แรงงานนอกระบบ และประชาชนทั่วไป ณ ฌาปนสถานบ้านยางช้า ตำบลอำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ มีผู้เข้าร่วมการอบรม ประชาชน ผู้นำชุมชน และผู้บริหารท้องถิ่น เข้าร่วมกิจกรรมรวมจำนวน 100 คน มอบหมายให้นายปัสนัย สอมิชัย นิติกรชำนาญการ และนางสาวชบาภัยจันทภา นักวิชาการแรงงาน ออกตรวจแรงงานนอกระบบ ณ บ้านโคกพระและบ้านวินัยดี ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ผลิตภัณฑ์ผ้าถุง ผ้าขาวม้า ผ้าคลุมไหล่ ผ้าสไบทอจากไหม ฝ้าย มัดหมี่ มอบหมายให้นายปัสนัย สอมิชัย นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมประชุมอาสาสมัครแรงงานระดับตำบล ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ครั้งที่ 1/2565 ณ ห้องประชุมฝ้ายขีดคำพระ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ ชั้น 2 อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายบุญตาสิริจันทร์ แรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานการประชุม เพื่อพูดคุยสรุปผลการดำเนินการ ปัญหา อุปสรรคในการดำเนินงานของอาสาสมัครแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ภายใต้การดำเนินการของกระทรวงแรงงาน
สสค.อำนาจเจริญ คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน